สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen นะคะ รุ่นสปอร์ต4ประตูค่ะ เกียร์ออโต้ราคาตัวรถอยู่ที่ 964,000 บาทค่ะ แล้วเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้หล่อแค่ไหนจ้า สีดำค่ะแต่งออกมาสวยและหล่อดูดีมากๆเลยนะคะ ใส่ชุดเหล็กด้วยนะคะในคันนี้ แล้วก็เรามาเริ่มจากชุดแต่งเลยค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า V6 เลยนะคะ FORD เป็นสีดำตัดกันกับสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ 3 จุดเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนกันชนด้านหน้าค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มีห่วงนะคะ สีแดงลากจูงด้านหน้าด้วยนะคะ และในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงของเขาอยู่แล้วนะคะ สีดำนะคะ มีทั้งสองข้างเลย และมีแผ่นนะคะ กันกระแทกด้านล่างเป็นสีแดงค่ะ built-in นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าค่ะ มาต่อกันที่ไฟค่ะ ไฟเป็นไฟตัว C เป็นไฟ LED นั่นเองนะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ ส่วนฝากระโปรงค่ะใส่นะคะสกู๊ปเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ สันจมูกเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็โลโก้ของเขาเป็นรูปม้าจ้า สีสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะยกถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวแล้วเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ ส่วนซุ้มล้อค่ะไซส์อยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบฟันเฟืองนั่นเองนะคะเป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ 33คูณ12.5 R 20 นะคะ แม็กคอป20 Offset-24 เลยจ้า หล่อมากๆเลยค่ะ แก้มข้างนะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็กระจกนะคะ ด้านข้างก็เป็นสีเทากาไฟเหมือนกันและไฟเลี้ยวนะคะ ยาวนะคะ เห็นได้ชัดเจนมากๆนั่นเองค่ะ ส่วน เบ้ารองมือนะคะ ใส่เพิ่มเติมนะคะ กันรอยนะคะ กันสาดใส่เพิ่มให้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเป็นคนเลือกสติกเกอร์เองเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรูปพี่เสือดำนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนบันไดข้างค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer ค่ะ เปลี่ยนใหม่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งกันชนทั้งบันไดข้าง ส่วน roll bar ก็เป็น Hamer เหมือนกันค่ะ มีไฟ เบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ เป็นแบบขายาวใช้งานได้จริงด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะสติกเกอร์นะคะ เป็นคำว่า Raptor ค่ะ แล้วก็มี บันไดนะคะ เหยียบหยิบของได้ด้วยนะคะ ส่วนไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้าย LED เลยนะคะ แล้วก็ครอบนะคะ เสริมหล่อด้วยการใส่ครอบไฟค่ะ สีดำด้านจ้า ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ จะมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 แล้วก็โลโก้ของเขานะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ใส่ตัวนูนเพิ่มเติมค่ะ เป็นคำว่า Ranger สีแดงเด่นๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยจ้า ส่วนกันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ แล้วก็ใส่หัวเมกาทั้งสองข้างเลยนะคะ ออกแบบมาได้สวยจริงๆนะคะ คันนี้ Hamer รอบคันเลยนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ จะมีแอร์หลังด้วยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารนั่นเอง ภายในค่ะ ปรับกระจกไฟฟ้า พับกระจกไฟฟ้า และเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ สีดำเดินด้ายด้วยสีเทาค่ะ ดีไซน์ออกมาดีค่ะ สวยมากๆในรุ่นของสปอร์ตค่ะ แล้วก็แผงแอร์ค่ะ ออกแบบมาดีๆสวยมากๆ คลิปด้านข้างเป็นสีเทากาไฟและระบบไฟค่ะเป็นแบบหมุนนะคะ ปรับไฟนะคะที่เรือนไมล์ได้ด้วย และปรับไฟสูงต่ำได้ด้วย ในรุ่นของสปอร์ตมี push start ด้วยนะคะ หน้าจออยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยทีเดียว มี cruise control วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลย ส่วนหน้าจอนะคะอยู่ที่หน้าจอคอนโซลกลางอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีแป้นชาร์จมือถือ มีที่เสียบสาย USB นะคะ แล้วก็มีเกียร์นะคะ เกียร์6 สปีด 170 แรงม้า 405 แรงบิดเลยทีเดียวนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ มีทั้งระบบ ROM นะคะ ปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วย ลูกค้าสนใจอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ โทรหาแอนเลยค่ะ 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ